ผมว่าหมดแล้ววันนี้500 แก้ว
10 โมงเปิด10 โมง
อ๋อโอ้ยหมดแล้วหมดชัวร์
ตรงโค้งเนี่ยริมน้ำอ่ะ เมซอน500 แก้วฟรี
ไปดิ
10 โมง
ต่อแถวเลย
คนเต็มคนเต็ม
ใครมาแจก
ไอ้ร้านเปิดร้านใหม่ไง ริมน้ำ
ประธานไม่เปิด หรอ
เออ เขาเลี้ยงสื่อ
สื่อหมดไปแล้ว
หายหมดเลย
สื่อประมาณ200 ถัง บอยอสได้แบบได้บอกเอ็มเนี่ยที่ไปต้นเลยนี่
แล้วคือ ซ้ายไปไทย
ชวนกันไปเปิดงานอเมซอนดีกว่าปะ ริมน้ำ แต่เห็นเขาบอกร้านนี้จะไม่มี เพราะใช้น้ำจากไอ้ตรงแม่น้ำ
เออ
เขาบอกว่าลงทุนง่ายอะลงทุนต่ำ
หรือจะเปิดไหมจะเปิด เปิดจะเปิด เป็นห่วงในเรื่องเศรษฐกิจ
แล้วใกล้เลยไอ้นั้นใกล้กว่าแม่น้ำใกล้กว่า ไปไหมไปแม่น้ำเลย ไปไหม เออลึกแค่ลึก
ตักง่ายกว่า
ใช่ไปไม่ได้เลย
ผมไปได้ที่เอ็มเลยผมไปเลย ไปได้ที่เอ็มไปได้ทิ้งแม่ง
เดินไกล
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมได้รับมอบหมายจาก พรรคพลังประชารัฐ ให้มา ร่วม แถลงข่าวด้วยความเป็นห่วงใย ในพี่น้องประชาชน อย่างที่ท่านสื่อมวลชนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า เกิดเหตุการณ์ แผ่นดินไหวนะครับ เราเองใน ฐานะ พรรคการเมืองนะครับก็มีความห่วงใยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน วันนี้นะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ของชาตินะครับ รัฐบาล ไม่ได้เตรียมการ ล่วงหน้าที่จะเจอวิกฤตเศรษฐกิจที่ กำลังถาโถมสู่ประเทศไทย นะครับ ผมเองได้รับมอบหมายจากท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ ประธาน กรรมการบริหารนโยบาย ศูนย์นโยบายของพลังประชารัฐนะครับวันนี้ให้ได้มาส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลนะครับในการ เตรียมตัวเตรียมความพร้อม ที่จะเจอ ผลกระทบที่จะตามมานะครับ แล้วอีกเรื่องอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง คาสิโนนะครับ ทางพลังประชารัฐ ไม่เห็นด้วยนะครับในการที่ทางรัฐบาล ได้ รีบเร่ง บรรจุวาระ เข้าสู่ที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎรนะครับ เราเองได้คัดค้าน มาตลอดและก็ได้ร่วมแถลงข่าว ที่ผ่านมาต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับด้วยความห่วงใยนะครับในผลกระทบที่จะตามมานะครับวันนี้ รายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทางท่านอาจารย์ธีรชัยนะครับซึ่งท่านก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะครับ มีความรู้ความสามารถนะครับในเรื่องด้านเศรษฐกิจและท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับได้มา พูดคุยนะครับส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลนะครับขอ ให้ท่านอาจารย์ธีรชัยได้พบปะพี่น้องสื่อมวลชนครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็พรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ย มีความห่วงใยครับ ว่าปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับมีเมฆ หมอกพายุเนี่ยที่กำลังตั้งเขานี่หลายลูกด้วยกัน แล้วดูแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้เตรียมพร้อม ที่จะให้ประเทศชาติและก็ประชาชนของเรานั้นเนี่ยนะครับ เตรียมรับเรื่องเหล่านี้เลย แล้วปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยเราโชคร้ายเกิดปัญหาแผ่นดินไหว อีกด้วย ผมจะขอให้หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เนี่ยบรรยายให้ท่านเข้าใจนะครับว่า ปัญหาแผ่นดินไหวนั้นเนี่ย จะกระทบต่อเศรษฐกิจมากกว่าที่ท่านคิดครับเชิญหม่อมกรครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนทราบนะครับผมหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนะครับอย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะครับว่าแผ่นดินไหวที่พม่านั้น อยู่ไกลนะครับอยู่ไกลจากไทยถึง 1,000 กิโลเมตรถึงมีความไหวแรง 7.7 ริกเตอร์ก็ตามเนี่ยแต่เมื่อถึงประเทศไทยแล้วไม่ควรจะส่งผลกระทบรุนแรงมากนักแต่เราก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับที่มี ตึกถล่ม ดังนั้นเองสิ่งที่เกิดขึ้นต่อประเทศไทยนั้นก็คือเรื่องหนึ่งเรื่องภาพลักษณ์แน่นอนนะครับจะมีส่งผลต่อเศรษฐกิจมากกว่าที่เรา ควรจะเป็นนะครับข้อที่1กระทบความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะผู้ที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ ข้อที่2นะครับเป็นการกระทบมูลค่า ของอสังหาริมทรัพย์ หรือคอนโดนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหลักประกันสินเชื่อที่อาจจะลดมูลค่าลงได้ ประการที่3นะครับ ตราบใดที่รัฐบาลยังไม่สร้างความเชื่อมั่นนะครับในการเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย ไม่สร้างความเชื่อมั่นในเรื่องการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงสร้างระบบเตือนภัยที่ครอบคลุมทั้งคนไทยและต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้ายังไม่ครอบคลุมอยู่อย่างนี้ ย่อมกระทบต่อการท่องเที่ยวของไทยแน่นอนนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะกันนะครับ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นระบบ J Alert นะครับ J Alert เนี่ยก็คือว่าไม่ว่าคุณเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ คุณจะใช้ซิมไทยหรือซิมต่างชาติจะได้รับเตือนพร้อมกันทุกคนในวินาทีนั้นก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น อันนี้ต้องย้ำว่าก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ โทรศัพท์จะสั่นไม่หยุดแล้วก็มีเสียงเตือนนะครับ แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ ใช้ไป 1,700 ล้าน SMS ครับ ชั่วโมงหนึ่งได้ยังไม่ถึง 200,000 คนเลย แล้วมันจะไปเตือนได้ยังไงครับ กว่าจะเตือนกี่ชั่วโมงจะจบ เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่รัฐบาลต้องทำต้องบอกว่ารัฐบาลทำไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 66 มาปี 67 เนี่ย 1,700 ล้าน ไม่ได้อะไรเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นระบบที่ยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องคนไทยนะครับ วันนี้ก็ยังมีการตื่นตระหนกอยู่นะครับ บางตึกก็ยังมีอพยพอยู่ ถ้าเกิดมีเสียงมีความสั่นไหวนี่ก็ยังวิ่งกันอยู่นะครับ อันนี้ความเชื่อมั่นไม่เกิด นักท่องเที่ยวก็อาจจะมีความกังวลใจนะครับ และอาจจะ ทำให้การท่องเที่ยวเรามีผลกระทบแน่นอน และสุดท้ายครับ กระทรวงการคลังนะครับ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เรื่องความเสี่ยงของหุ้นกู้ บริษัทก่อสร้าง บริษัทอสังหาริมทรัพย์ ที่อาจจะประสบปัญหากระแสการเงินติดขัดได้นะครับ กระทรวงการคลังต้องเตรียมแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าการกระทบมันเป็นลูกโซ่ ตั้งแต่แผ่นดินไหวจนไปถึงเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินเลยนะครับ ก็ขอแจ้งพี่น้องประชาชนไว้ว่ารัฐบาลเนี่ยแจ้งผ่านสื่อมวลชนเนี่ยรัฐบาลต้องเตรียมตัวแล้ว วันนี้รัฐบาลเตรียมตัวหรือยังครับ แต่ฝ่ายค้านเนี่ยเราก็ได้แต่เพียง ส่งเสียงให้คำแนะนำแบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องทางด้านอื่นๆ ขอเชิญท่านธีรชัยต่อไปครับ
ขอกราบเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า ปัญหาแผ่นดินไหวนั้นเนี่ย ทำให้ปัญหาอนาคตของเราเนี่ยหนัก ก็จริง แต่ ผมขอเรียนว่ามันมีปัญหาที่จะมาจากต่างประเทศเนี่ย ซึ่งเวลานี้เนี่ยดูแล้วรัฐบาลยังไม่ได้เตรียมรับมือไว้เลยเนี่ยอีก3ประการด้วยกันครับ ประการที่1นั้นเนี่ยนะครับ สงครามยูเครนผมวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยมีแนวโน้มเนี่ย จะลุกลาม เพราะว่าประเทศ สหรัฐนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าแสดงท่าที ที่จะเบามือลง แต่ประเทศ ตะวันตกในยุโรปนั้นเนี่ยเวลานี้วางท่าทีที่จะส่งทหารเข้าไปประจำในยูเครนครับตรงนี้จะนำไปสู่ ความขัดแย้งกับรัสเซียโดยตรงมากขึ้น ประการที่2ครับ ทางสหรัฐนั้นเนี่ยก็ได้แสดงท่าทีที่จะเข้าไปป้องปราม ประเทศอิหร่านในการพัฒนา ในเรื่องของนิวเคลียร์ ตรงนี้เนี่ยเราต้อง จำได้นะครับว่าประเทศอิสราเอลนั้นเนี่ยนะครับเคยไปส่งเรือบินเนี่ยระเบิดทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศใกล้เคียงมาแล้ว2ครั้งด้วยกัน ครั้งที่1ที่อิรักและครั้งที่2ที่ซีเรียเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะกันเนี่ยในตะวันออกกลางนั้นสูงมากทั้งสองกรณีเนี่ยนะครับถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบ ทั้งต่อราคาน้ำมันต่อการขนส่งน้ำมันต่อการขนส่งสินค้าที่เกิดขึ้นในโลก แต่ว่าล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้เองเนี่ยครับมันเกิดผลกระทบอีกระลอกหนึ่งนะครับ มาสู่ประเทศไทย สหรัฐนั้นเนี่ยนะครับได้ถือว่าประเทศไทยนั้นเนี่ย ตั้งกำแพงภาษีแล้วก็มีการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีแล้วก็มีการบริหารค่าเงินเนี่ยซึ่งทำให้เขาเสียเปรียบคิดเป็นภาษี สำหรับการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเนี่ย 72% ผมคิดว่าทั้งหมดนี้ไม่ถูกต้องแต่ว่าสหรัฐอ้างนะครับว่าเราเนี่ยมีกำแพงภาษีกั้นสินค้าของสหรัฐ 72% เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอลุ่มอล่วย คิดภาษีเรากลับแค่ครึ่งเดียวคือ 36% แต่บวกภาษีฐานขึ้นไปอีก 10% เพราะฉะนั้นเวลานี้นะครับ อัตราภาษีสินค้าไทยที่เข้าไปในสหรัฐเนี่ย ถ้าไม่แก้ไขอะไรเลยเนี่ยจะตก 46% อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ครับ แล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องวางแผนในการแก้ไข แล้วมาแถลงให้ประชาชนทราบครับว่ารัฐบาลเตรียมจะดำเนินการอย่างไรประชาชนควรจะต้องตั้งแนวในการรับมืออย่างไร ผมขอเสนอแนะนะครับ เวลานี้เนี่ยนะครับทาง รัฐบาลเนี่ยเอาที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเราได้มีการเตือนให้รัฐบาลเนี่ยเตรียมพร้อมมานะครับแล้วแสดงให้ประชาชนทราบว่าเตรียมพร้อมอย่างไรเนี่ยมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มีอะไรคืบหน้าจนกระทั่งเมื่อวานครับ ที่กระทรวงพาณิชย์มีการประชุมกันเนี่ยแล้วออกมาเนี่ยมีแผน2แผนด้วยกันแผนที่1คือมีการที่จะเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ แผนที่2คือจะลดภาษีการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ แผนที่1ขอเรียนนะครับว่าลักษณะของการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเนี่ยเพื่อจะให้เป็นที่พออกพอใจของ ทางสหรัฐนั้นไม่ง่าย นะครับเพราะว่าน้ำมันที่ผลิตในสหรัฐนั้นเนี่ยไม่ตรงกับน้ำมันที่เราใช้ในโรงกลั่นของไทย สินค้าหลายๆอย่างที่ผลิตในสหรัฐนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่สินค้าที่เราบริโภคประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องทำนะครับประการแรกเลยเนี่ยคือจัดทีมครับ แล้วเข้าไปสอบถาม รัฐบาลสหรัฐว่า ก็ในเมื่อเวลานี้อัตราภาษีนำเข้า ที่เป็นทางการที่รัฐบาลไทยเก็บสำหรับสินค้า ของสหรัฐนั้นเนี่ยยังไม่สูงเท่าไหร่ แต่สหรัฐนี่อ้างว่าเราเก็บภาษี 72% นั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมาจากมาตรการการกีดกันที่เขาถือว่าเรามี แล้วก็มาจากสิ่งที่เขาประเมินว่าเรามีการบริหารค่าเงินบาทเพื่อที่จะช่วยการส่งออก ต้องเข้าไปจ้ำจี้จ้ำไชครับต้องเข้าไปขอเจรจาว่าทั้งหมดนี้ตัวเลขแต่ละเรื่องนั้นเป็นอย่างไร แล้วสิ่งที่เขาคิดนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องอย่างไร ต้องรีบไปดำเนินการต้องให้เสร็จภายในเดือนเดียวครับเพื่อที่จะหาทางเคลียร์ปัญหานี้ให้ได้ทั้งหมดนี้นะครับ ทาง พรรคพลังประชารัฐขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านมีความเป็นห่วงใยอย่างยิ่งแล้วขอสื่อความมานะครับให้รัฐบาลเนี่ยรีบดำเนินการสื่อความมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับคอยจับตาติดตามผลการดำเนินงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ ได้ให้โอกาสพรรคพลังประชารัฐนะครับมา สื่อสารไปยังรัฐบาลแล้วก็ สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน นะครับในการเตรียมตัว ที่จะเจอกับ ภาวะเศรษฐกิจที่ ถดถอยนะครับแล้วก็ ด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับวันนี้ได้มอบหมายให้ผม นายฉกาจ ภัทรกิจวิบูลย์นะครับ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงาเขต2นะครับนำทีมมา สื่อสารกับพี่น้องประชาชนและก็สื่อสารกับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอสวัสดีครับ
ค่ะในระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหวหรือว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกอะแต่ว่าสภาเองก็ยังมีการดันเรื่องกฎหมายคาสิโนเข้าไป
นั่นนะสิ พี่น้องสื่อมวลชนว่ายังไงนะครับพลังประชารัฐเราค้านมาตลอดนะครับท่านจะเห็นได้ตั้งแต่ การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ รัฐบาลก็รีบ บรรจุนะครับวาระเข้าครม.นะครับแล้วก็รีบบรรจุเข้า สู่ การประชุม สภาผู้แทนราษฎร นะครับคาดว่าจะมีการพิจารณาใน วันพุธหน้านะครับทางพลังประชารัฐเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องที่ยัง ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะครับว่าจะแก้ปัญหานะครับผลกระทบ จากการที่เรามีคาสิโนต่อพี่น้อง คนไทยอย่างไรนะครับนั้นก็ ต้องฝาก ให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยกัน จับตาดูนะครับว่า อาศัยพลังประชารัฐอย่างเดียวก็คงคัดค้าน เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าพลังประชารัฐเราปัจจุบันนี้ก็เป็นพรรคเล็กนะครับ ไม่มี มือพอที่จะไปคัดค้านนะครับต้องอาศัยร่วมกับทาง พรรคพลังประชาชนและ ส่วนที่จะ ช่วยได้เยอะที่สุดก็คือ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน ที่ ไม่ต้องการนะครับ ผลกระทบที่จะตามมา ในระยะยาวนะครับก็ต้องขอ ชี้แจงไว้เบื้องต้นแค่นี้ครับ
แล้วอย่างวันนี้เองม็อบที่คัดค้านในคาสิโนก็มาปักหลักอยู่ที่สภานะคะเราจะมีการไปพูดคุยหรือว่าความรุนแรงมันจะเพิ่มมากขึ้นไหม
อย่างครับเมื่อเช้าผมมาผมยังไม่เจอ มาแล้วนะแสดงว่าผมมาเช้ากว่าม็อบเมื่อเช้าผมก็ยังไม่เจอนะครับมีท่านสสก็บอกว่ามาแล้วเดี๋ยวเราก็ จะลอง พิจารณาดูนะครับพูดคุยดูว่าเขามีแนวทางอะไรยังไงนะครับที่จะช่วยกันต่อต้านนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องประชาชน นะครับต้องช่วยกันนะครับ ส่วนพลังประชารัฐนี้แน่นอนว่า 100% เราไม่เอาคาสิโน นะครับโดยการนำของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านได้เน้นย้ำตลอด ในการ ประชุม นะครับ โอกาสนี้ก็มีท่าน ชัยมงคลชัยลบนะครับซึ่งท่าน ดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับ วันนี้ท่านก็เดินทางมาสายนิดนึงนะครับเพราะว่า ท่านก็เป็นรองหัวหน้าพรรคอีกท่านหนึ่งนะครับที่รับผิดชอบดูแลในเรื่องของคาสิโนท่านมีอะไรสอบถาม เชิญนะ เชิญนะเชิญนะ
แนวทางการคัดค้านของพรรคเองนอกจากการแถลงข่าวเราจะมีการดำเนินการยังไงบ้าง
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเรื่องสถาบันบันเทิงครบวงจรนั้น ชัดเจนพรรคพลังประชารัฐคงพูดไปแล้วนะครับว่า เราไม่เอา เนื่องจากว่าขณะนี้ยังมีปัญหารุมเร้าประเทศชาติมากมาย เหมือนที่ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้น เรื่องทำ 36% เรื่องปัญหาราคาผลิตผลทางการเกษตร และอีกหลายเรื่องราวที่เป็นเรื่องเร่งด่วนแต่ไม่ทำ มาทำเรื่องคาสิโน เมื่อกี้ผ่านเข้ามาทางหน้าสภา ก็ได้เห็นกลุ่มมวลชน ที่ออกมา คัดค้านและก็ต่อต้าน และวันนี้ในสภาของเรานั้น ก็ได้ทำให้เห็นว่า มีความลุกลี้ลุกลน และผิดปกติ จุดยืนของพรรคไม่เอาแน่นอน แต่ว่าเราก็คาดการณ์ว่า ถ้าเอาเข้าสภาเสียงส่วนมากน่าจะเอา เพราะมันอาจจะเกี่ยวพันกับผลประโยชน์อื่นใด ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ หาหลักฐานมาชี้ชัดได้ แต่ด้วยความเป็นวิญญูชนพึงรู้ ว่างานนี้น่าจะมีผลประโยชน์อื่นใด แอบแฝงอยู่ และผลกระทบนั้นมากมาย เกินกว่าที่ประเทศชาติจะรับได้ เรายอมรับว่า มีเงิน เพิ่มเข้ามา แต่ไม่คุ้มค่ากับการสูญเสีย เพราะนั้นคนไทยจะถูกกัดกร่อนบ่อนเซาะ ให้อ่อนแอ เยาวชนและประชาชนนั้นถ้าติดการพนัน อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศนี้ ข้ออ้างที่บอกว่าถึงไม่มีคาสิโน ไม่มีพนันออนไลน์ก็มีบ่อน นี่บางรัฐมนตรีบางท่านให้สัมภาษณ์ บางท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่าต้องการเงินจากนักท่องเที่ยว แต่ท้ายที่สุดเราก็รู้ว่า เงินที่จะเข้าคาสิโนนั้นมาจากประชาชนคนไทย แล้วน่าจะอยู่ในกลุ่มของคนที่มีความหวังในการเสี่ยงโชค นี่เป็นเหตุผลคร่าวๆส่วนที่ถามว่าจะดำเนินการต่อไปแบบไหน เราพร้อมขยายผล ปิดสภาเราจะลงพื้นที่ ไปชี้แจงกับพี่น้องประชาชน ว่าหากจะเลือกพรรคพลังประชารัฐ เราไม่เอาคาสิโน ถ้าประสงค์ที่จะเอาคาสิโนก็เลือกพรรคอื่นเลย ไม่ต้องเลือกเรา แล้ววันนี้เรายืนยัน ว่าประเทศไทยนั้น นับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติและมีศาสนาอื่นที่เน้นย้ำ ว่าการพนันคืออบายมุข มันเราจะขยายผลไปยังมวลชนไปยังพี่น้องประชาชน ชี้ให้เห็น ว่าการพนันนั้นเป็นภัยมหันตภัย ที่เราต้องร่วมกันลุกขึ้นมาต่อสู้พร้อมกันนั้นก็อยากวิงวอน ไปที่สภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสว ว่าวันนี้กลับมาเป็นตัวตนของตัวเอง ที่ยืนอยู่ข้างประชาชน ลองปลดแอกทาสนายเงินในพรรคดูสักครั้งหนึ่ง ว่าถ้าเราจะทำเพื่อประชาชนจุดยืนเพื่อประชาชนเพื่อปกป้องประชาชน เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าปิดสภาสส ของพรรคพลังประชารัฐ จะลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชนแล้วชักชวนประชาชนคัดค้านครับ คงไม่ทันนะครับแต่ว่าวาระหนึ่งน่าจะรับหลักการเราก็จะแพ้แต่ผมเชื่อมั่นว่าบางครั้ง รัฐบาลต้องฟังเสียงของประชาชน ถ้าดึงดันเกินไปอาจจะยังไม่ถึงวาระสองวาระสามอาจจะจบเกมรัฐบาลไปก่อนก็ได้ครับ
หมายถึงว่าจะเกิดม็อบมาฮือฮากับเรื่องนี้
อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับม็อบนี่ผมว่าจุดติดแน่นอน พอฟังเสียงประชาชนและดูภาพทั่วไปแล้วประชาชนเห็นด้วยในการคัดค้านครั้งนี้เพราะนั้นยืนยันได้ว่ารัฐบาลต้องฟังเสียงประชาชนครับ มีอะไรสักถามไหมครับ
เชิญเลยฮะมีอะไรถามไหมครับ
จะออกไปให้กำลังใจม็อบด้านหน้าสภาไหมคะ
ไป
ไปครับ มีอะไรถามอีกครับ ไม่มีก็ขอบคุณครับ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 
ไปกี่โมงคะหนูไปด้วยค่ะ